ในปีคศ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นายแพทย์จอห์นเคอุส จอห์นเคอัส แห่งอังกฤษมิอาจปกปิดความงุนงงที่ถาโถมเข้ามาได้โรคระบาดปริศนาที่เคยฆ่าชีวิตผู้คนมากมายในช่วงวัยเยาว์ของเขา และกลับมาระบาดไปทั่วแผ่นดินอีกครั้งทำให้เขาอกสั่นขวัญแขวน หก ปี ต่อมาเขาเป็นนายแพทย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังถึงขั้นได้รับแต่งตั้งเป็นแพทย์ประจำตัวของพระราชินีแมรี่ที่หนึ่งแห่งอังกฤษ Mary I of England ผู้ทรงได้รับการขนานนามว่าแมรี่ผู้กระหายเลือด Bloody Mary นายแพทย์ผู้เกียรติยศผู้นี้ได้บันทึกภาพประหลาดที่เขาได้พบเห็นในราชสำนักตา มอคำร้องขอของราชวงศ์ไว้ว่าบางคนยังคงแข็งแรงดีในราชสำนักเมื่อเวลา เก้า นาฬิกา แต่กลับเสียชีวิตในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเพียง สอง ชั่วโมงเท่านั้นคนที่เคยมีสุขภาพดีกลับต้องจบชีวิตลงข้อความที่เหลือเชื่อนี้ปรากฏอยู่ในหนังสือที่มีชื่อว่า A Book of Counsel Against the Disease Commonly Called the Sweaty Sickness I Move and Factual Instruction to Know I Art and Preserve the Body from the Pestilence Commonly Called the Sweat or Shaken หนังสือหรือคำแนะนำเพื่อต่อต้านโรคที่เรียก กันทั่วไปว่าโรคเหงื่อออกหรือคำแนะนำที่สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในการรู้จักวินิจฉัยและรักษาร่างกายจากโรคระบาดที่เรียกกันทั่วไปว่าโรคเหงื่อออกหรือโรคร้อน การปรากฏตัวครั้งแรกของโรคเหงื่อออกนั้นรุนแรงถึงขนาดพลิกผันหน้าประวัติศาสตร์อังกฤษในเวลานั้น อังกฤษกำลังตกอยู่ในห้วงแห่งสงครามกลางเมืองอันยาวนานกว่า สามสิบ ปีที่รู้จักกันในนามสงครามดอกกุหลาบ Wars of the Roses ซึ่งเป็นการต่อสู้ชิงบัลลังก์อังกฤษระหว่างราชวงศ์ยอร์ก House of York และราชวงศ์แลงคาสเตอร์ House of Lancaster ที่เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งสี่ห้าห้า ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งสี่แปดห้า ทุ่งโบสเวิร์ธ บอสเวิร์ธฟิลด์ ในเลสเตอร์เชอร์ เลสเตอร์เชียร์ ประเทศอังกฤษกำลังจะกลายเป็นสมรภูมิตัดสินชะตากรรมของทั้งสองราชวงศ์กองทัพของพระเจ้าริชาร์ดที่สาม ริชาร์ดสาม ผู้ทรงพยายามปกป้องราชบัลลังก์ในนามของราชวงศ์ยอร์ก มีกำลังพลประมาณ แปดพัน นายในขณะที่กองทัพของเฮนรีทิวดอร์ เฮนรีทูเดอร์ แห่งราชวงศ์แลงคาสเตอร์ ผู้ปรารถนาจะแย่งชิงบัลลังก์มีกำลังพลประมาณ ห้าพัน นาย นอกจากนี้ขุนนางผู้ภักดีต่อพระเจ้าริชาร์ดที่สามอย่างเซอร์วิลเลียมสแตนลีย์ เซอร์วิลเลียมสแตนลีย์ และลอร์ดโทมัสสแตนลีย์ ลอร์ดโทมัสสแตนลีย์ ยังนำกองกำลังของตนเองประมาณ หกพัน นายมาเข้าร่วมด้วยพระเจ้าริชาร์ดที่สามทรงมั่นพระทัยในชัยชนะ เนื่องจากหากพี่น้องสแตนลีย์เข้ารวมกับพระองค์กำลังพลของพระองค์จะเหนือกว่าฝ่ายตรงข้ามเกือบสามเท่าพระองค์จึงสั่งให้กองทัพเข้าโจมตี ทว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นพี่น้องสแตนลีย์ยังคงนิ่งเฉยไม่เคลื่อนไหวใดๆฝ่าบาทในดินแดนของพวกข้าพระพุทธเจ้าเกิดโรคร้ายแรงที่ไม่ทราบสาเหตุระบาดผู้คนเหงื่อไหลโชกตัวและเสียชีวิตภายในไม่ถึงวันข้าพระพุทธเจ้าเกรงว่าอาจมีทหารของพวกข้าพระพุทธเจ้าติดเชื้ออยู่ด้วยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดพวกข้าพระพุทธเจ้าจะหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับกองทัพของฝ่าบาทให้มากที่สุดพระเจ้าริชาร์ดที่สามทรงเคยได้รับข่าวสารผ่านผู้ส่งสารแล้วว่าโรคประหลาดกำลังระบาดในดินแดนของตระกูลสแตนลีย์พระองค์จึงทรง เห็นว่าคำอธิบายนี้สมเหตุสมผลและทรงดำเนินการโจมตีต่อไป แต่ในความเป็นจริงเซอร์สแตนลีย์กำลังวางแผนที่จะทรยศพระเจ้าริชาร์ดและเข้าร่วมกับฝ่ายของเฮนรีทิวดอร์พี่น้องสแตนลีย์รอคอยให้กำลังพลของพระเจ้าริชาร์ดอ่อนกำลังลงและในช่วงเวลาสำคัญพวกเขาก็เข้าร่วมกับกองทัพของเฮนรีทิวดอร์หากไม่มีโรคเหงื่อออกการทรยศครั้งนี้คงไม่ประสบความสำเร็จและมันได้นำมาซึ่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงนั่นคือการเสียชีวิตของพระเจ้าริชาร์ดที่สามและการก่อตั้งราชวงศ์ทิวดอร์ Tudor Dynasty โรคเหงื่อออกที่ปรากฏตัวครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์เช่นนี้ในไม่ช้าก็นำมาซึ่งหายนะครั้งใหญ่หลวงแก่ราชวงศ์แลงคาสเตอร์เช่นกันเมื่อเฮนรีทิวดอร์เฉลิมฉลองชัยชนะและเข้าสู่กรุงลอนดอนสิ่งที่รอคอยเขาอยู่คือภาพอันน่าสยดสยองของโรคประหลาดที่แพร่กระจายไปทั่วเมืองและฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากในเดือนกันยายนปี หนึ่งสี่แปดห้า การรายงานผู้เสียชีวิตรายแรกจากโรคเหงื่อออกในลอนดอนเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการปรากฏตัวของรายงานทางการแพทย์อย่างเป็นทางการในบันทึก ผู้ป่วยส่วนใหญ่แสดงอาการร่วมกันคือมีเหงื่อออกมากพร้อมกับใบหน้าและร่างกายที่แดงก่ำผู้ป่วยส่วนใหญ่มักบ่นถึงอาการกระหายน้ำอย่างรุนแรงปวดศีรษะและรู้สึกร้อนอาการของโรคประหลาดนั้นแปลกประหลาดอย่างยิ่งอาการเริ่มต้นคือชายหนุ่มที่ยังแข็งแรงดีอยู่เมื่อครู่ก่อนกลับรู้สึกไม่สบายอย่างกระทันหันภายในเวลาไม่กี่นาทีผู้ติดเชื้อจะรู้สึกปวดศีรษะและเวียนศีรษะอย่างรุนแรงและเมื่อเวลาผ่านไป สิบถึงห้าสิบ นาทีพวกเขาจะรู้สึกอ่อนเพลียจนแทบขยับไม่ได้พร้อมกับความรู้สึกวิตกกังวลราวกับกำลังจะ พตายนี่คือสัญญาณอันตรายที่ร่างกายส่งออกมาคล้ายกับความรู้สึกวิตกกังวลที่ผู้คนมักประสบเมื่ออยู่บนเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตาย ประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงหลังจากเริ่มมีอาการแรกเหงื่อจำนวนมหาศาลจะเริ่มไหลออกมาจากทั่วร่างกายไม่เพียงแต่จะทำให้ร่างกายเปียกโชกไปทั้งตัวเท่านั้นแต่เหงื่อยังไหลลงบนผ้าปูที่นอนจนแฉะนี่คืออาการเด่นชัดที่สุดของโรคเหงื่อออกผู้ป่วยที่ไม่อยากให้บ้านเรือนสกปรกอาจจะเข้าไปในอ่างอาบน้ำแต่ภายในไม่กี่ชั่วโมงอ่างนั้นก็จะเต็มไปด้วยเหงื่อปริมาณเหงื่อที่น่าสะพรึงกลัวนี้มักจะมาพร้อมกับอาการร้ายแรงอื่นๆอย่างรวดเร็วผู้ป่วยที่เพ้อคลั่งและมีอาการหัวใจเต้นเร็วจะหมดสติและกระตุกแขนขา อย่างอ่อนแรงก่อนที่จะสิ้นลมหายใจในที่สุดระยะเวลาตั้งแต่เริ่มมีอาการจนกระทั่งผู้ป่วยเสียชีวิตนั้นสั้นเพียงสามชั่วโมงหรือนานถึงสิบแปดชั่วโมงผู้ป่วยที่อดทนต่ออาการปวดท้องอย่างรุนแรงเจ็บหน้าอกคลื่นไส้และอื่นๆและรอดชีวิตจากโรคเหงื่อออกไปได้นานกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงส่วนใหญ่มักจะหายเป็นปกติโดยไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆราวกับว่าพระเจ้าทรงพิพากษาบาปของมนุษย์ในชั่วข้ามคืนความแปลกประหลาดของโรคเหงื่อออกยังไม่จบเพียงเท่านี้ โดยทั่วไปโรคระบาดมักจะสร้างความเสียหายอย่างมากแก่ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอเช่นเด็กและคนชราแต่ในรายงานและหนังสือต่างๆที่บันทึกเกี่ยวกับโรคเหงื่อออกกลับไม่มีกรณีการติดเชื้อในเด็กเลยคนชราก็แทบจะไม่ติดเชื้อเช่นกันในทางตรงกันข้ามกลับมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากอย่างผิดปกติในกลุ่มคนร่ำรวยและชนชั้นสูงซึ่งควรจะเป็นกลุ่มที่มีสุขภาพดีที่สุด พระเจ้าเฮนรีที่เจ็ด เฮนรีเจ็ดผู้ทรงขึ้นครองราชย์และเป็นกษัตริย์องค์แรกแห่งราชวงศ์ทิวดอร์ทรงดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อควบคุมสถานการณ์พระองค์ทรงจำกัดการเยี่ยมเยียนและการเดินทางในราชสำนักทรงแนะนำให้ปิดตลาดและทรงระงับขบวนแห่ทางศาสนาแม้ในศตวรรษที่สิบห้าซึ่งยังไม่มีแนวคิดเรื่ององค์การป้องกันโรคที่ชัดเจนแต่พระองค์กลับทรงดำเนินมาตรการที่รวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจทว่าความสามารถในการแพร่ระบาดและความอันตรายของโรคเหงื่อออกนั้นเกินกว่าที่มาตรการป้องกันที่จำกัดเหล่านี้จะสามารถหยุดยั้ง ได้ภายในเดือนตุลาคมเพียงเดือนเดียวมีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนซึ่งรวมถึงนายกเทศมนตรีสองคนและสมาชิกสภาเมืองหกคน โชคดีที่พระเจ้าเฮนรีที่ เจ็ด ไม่จำเป็นต้องทรงทุ่มเทความพยายามเพิ่มเติมเนื่องจากเชื้อโรคเช่นไวรัสมีลักษณะเฉพาะคือยิ่งมีอัตราการเสียชีวิตสูงและยิ่งมีกระบวนการดำเนินโรคเร็วเท่าใดการแพร่กระจายก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้นด้วยเหตุนี้เชื้อโรคส่วนใหญ่จึงค่อยๆวิวัฒนาการไปในทิศทางที่รุนแรงน้อยลงในกระบวนการแข่งขันเพื่อความอยู่รอดระหว่างสายพันธุ์ต่างๆแต่กระบวนการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคเหงื่อออกนั้นรวดเร็วเกินกว่าที่จะอนุญาตให้เกิดเวลาที่จำเป็นสำหรับการวิวัฒนาการในที่สุดโรคเหงื่อออกก็ หายไปอย่างกระทันหันเช่นเดียวกับการปรากฏตัวของมัน ทว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายเท่านั้นในปี หนึ่งห้าศูนย์แปด โรคเหงื่อออกเริ่มระบาดอีกครั้งและถาโถมเข้าสู่อังกฤษราวกับคลื่นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือผู้ที่หายจากโรคเหงื่อออกแล้วก็ไม่ได้รับภูมิคุ้มกันด้วยเหตุนี้ผู้คนจึงต้องหวาดกลัวต่อความตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกครั้งที่เกิดการระบาดใหญ่ในบรรดาการระบาดซ้ำสี่ครั้งนับตั้งแต่การระบาดครั้งแรกการระบาดใหญ่ในปี หนึ่งห้าสองแปด รุนแรงที่สุดมันแพร่กระจายไปทั่วอังกฤษยกเว้นทางเหนือและสกอตแลนด์เท่านั้นยังไม่พอโรคประหลาดยังแพร่ไปยังยุโรปภาคพื้นทวีปเช่น เยอรมนีโปแลนด์และสแกนดิเนเวียการระบาดครั้งนี้ฆ่าชีวิตผู้คนนับหมื่นนับแสนในแต่ละพื้นที่และยังฆ่าชีวิตสมาชิกหลายคนในราชวงศ์อังกฤษด้วยผู้ที่โด่งดังที่สุดคือกรณีของวิลเลียมแครีวิลเลียมแครี วิลเลียมแครีแต่งงานกับแมรี่บูลีนแมรี่บลีนบุตรสาวคนโตของเอิร์ลแห่งวิลเชอร์ Earl of Wiltshire ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ หนึ่งห้าสองศูนย์ แต่เขากลับต้องเผชิญกับความยากลำบากที่ไม่คาดฝันเมื่อแมรี่บูลีนได้รับการเกี้ยวพาราสีจากพระเจ้าเฮนรีที่แปด เฮนรีแปด และกลายเป็นสนมของพระองค์เขาต้องทนดูภรรยาของตนเองร่วมหลับนอนกับชายอื่นโชคดีที่ในอีกไม่กี่ปีต่อมาพระเจ้าเฮนรีที่แปดทรงหันไปสนพระทัยแอนบูลีน แอนบูลิน น้องสาวของแมรี่บูลีนทำให้วิลเลียมแครีสามารถได้ภรรยาคืนมาดูเหมือนว่าอนาคตของวิลเลียมแครีจะ สดใส ในปี หนึ่งห้าสองเจ็ด พระเจ้าเฮนรี่ที่แปดทรงขอแอนบูลีนแต่งงานและในไม่ช้าเธอก็จะได้เป็นราชินีทว่าในปี หนึ่งห้าสองแปด วิลเลียมแครีติดเชื้อโรคเหงื่อออกและเสียชีวิตภายในไม่กี่ชั่วโมงโดยไม่ได้รับรางวัลสำหรับความอดทนอันยาวนานของเขาดูเหมือนว่าโรคเหงื่อออกที่ระบาดในราชสำนักในเวลานั้นจะรุนแรงมากมีบันทึกว่าญาติบางคนของแอนบูลีนติดเชื้อและเสียชีวิตทำให้ตัวเธอเองต้องหนีออกจากลอนดอนไปหลบภัยที่รักยิ่งของข้าอย่าได้กังวลหรือหวาดกลัวจนเกินไปหากพระเจ้าทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ ข้าพเจ้าจะได้พบพวกเขาอีกในไม่ช้าแม้แต่พระเจ้าเฮนรีที่แปดผู้ทรงมีชื่อเสียงในเรื่องความสัมพันธ์ที่เลวร้ายกับผู้หญิงก็ยังทรงละทิ้งการพบปะกับสนมทั้งหมดและทรงนำร่างกายสูงใหญ่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรของพระองค์เร่ร่อนไปตามที่ต่างๆพระองค์ทรงเห็นกับพระเนตรของพระองค์เองถึงภาพของข้าราชบริพารและขุนนางที่ล้มตายเป็นจำนวนมากภายในราชอาณาจักรในเดือนมิถุนายน หนึ่งห้าสองแปด พระองค์จึงทรงสละลอนดอนทันทีและหลบหนีลึกเข้าไปในแผ่นดินตามแม่น้ำเทม เทมส์และทรงวางแผนการอยู่รอดอย่างระมัดระวังในระหว่างการหลบภัยทุกวันพระองค์ทรงกำจัดผ้าปูที่นอนผ้าม่านและที่นอนเก่าและเปลี่ยนใหม่หากเกิดการระบาดในที่ประทับของพระองค์พระองค์จะทรงทิ้งสัมภาระทั้งหมดและย้ายไปยังที่ประทับอื่นข้าราชบริพารที่มีอาการแม้เพียงเล็กน้อยที่ เกี่ยวข้องกับโรคจะถูกไล่ออกทันทีและทุกคนที่ต้องการเข้ามาในที่ประทับจะต้องอาบน้ำอย่างละเอียดและถูกกักตัวเป็นเวลาหลายวันเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ได้ติดเชื้ออาหารที่ข้าราชบริพารนำมาวางไว้ในห้องพระองค์จะทรงเสวยเพียงลำพังและทรงห้ามการติดต่อโดยตรงทั้งหมดทรงบริหารราชการแผ่นดินผ่านเอกสารเท่านั้นกลยุทธ์การอยู่รอดที่รุนแรงและดื้อรั้นของพระเจ้าเฮนรีที่แปดแสดงให้เห็นถึงระดับความหวาดกลัวต่อโรคเหงื่อออกในอังกฤษในเวลานั้น มีข่าวลือว่าในปี หนึ่งห้าสองเก้า หลังจากสิ้นสุดการระบาดใหญ่พระเจ้าเฮนรีที่แปดทรงหวาดกลัวจนหนีไปสิบสองไมล์ทันทีเมื่อทรงได้ยินข่าวลือว่าสนมคนหนึ่งของพระองค์ติดเชื้อโรคเหงื่อออกสิ่งสำคัญคือการกระทำของพระองค์นั้นไม่ใช่เรื่องเกินจริงเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในการระบาดครั้งที่ห้าในปี หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เป็นหลักฐานที่ชัดเจนชาวแบรนดอนชาลส์แบรนดอนพระสหายสนิทของพระเจ้าเฮนรีที่แปดและน้องเขยของพระองค์เสียชีวิตในปี หนึ่งห้าสี่ห้า ด้วยโรคชราและทรงแต่งตั้งเฮนรีแบรนดอนเฮนรีแบรนดอนบุตรชายคนโตเป็นทายาท ในเวลานั้นเฮนรีแบรนดอนยังเป็นเด็กน้อยเพียงสิบขวบเท่านั้นแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรในศตวรรษที่สิบหกในยุโรปผู้ชายสามารถแต่งงานและรับราชการทหารได้เมื่ออายุประมาณสิบสามหรือสิบสี่ปีและยังมีระบบผู้ดูแลดังนั้นในปี หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เฮนรีแบรนดอนจึงสามารถนำตระกูลในฐานะดยุคแห่งซัฟ ความลึกลับของโรคเหงื่อออกยังคงหลอกหลอนนักประวัติศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์มานานนับศตวรรษแม้จะมีการบันทึกอาการและผลกระทบของมันไว้อย่างชัดเจนแต่ตัวตนที่แท้จริงของโรคนี้ก็ยังคงคลุมเครือราวกับเงาในอดีต นักวิจัยหลายคนได้ทุ่มเทชีวิตให้กับการสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงของโรคระบาดร้ายแรงนี้พวกเขาได้ศึกษาบันทึกทางการแพทย์จดหมายเหตุส่วนตัวและเอกสารทางประวัติศาสตร์อื่นๆอย่างละเอียดเพื่อค้นหาร่องรอยที่อาจนำไปสู่การไขปริศนา นี้ หนึ่งในทฤษฎีที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือทฤษฎีที่ว่าโรคเหงื่อออกอาจเป็นรูปแบบที่รุนแรงของโรคไข้หวัดใหญ่ อินฟลูเอนเซอร์แม้ว่าอาการหลักบางอย่างเช่นมีไข้และอ่อนเพลียจะคล้ายคลึงกันแต่ความรวดเร็วในการดำเนินโรคและการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นภายในเวลาอันสั้นนั้นแตกต่างจากไข้หวัดใหญ่โดยทั่วไป อีกทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าโรคเหงื่อออกอาจเกี่ยวข้องกับเชื้อแอนแทรก แอนแทรกซ์ซึ่งเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนอย่างไรก็ตามอาการของโรคแอนแทรกซ์ส่วนใหญ่แตกต่างจากอาการที่บันทึกไว้ของโรคเหงื่อออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการเหงื่อออกมากที่เป็นลักษณะเด่นของโรคหลัง เชื้อไวรัสฮันตา แฮนเทอร์ไวรัสก็เป็นอีกหนึ่งผู้ต้องสงสัยเนื่องจากสามารถทำให้เกิดอาการป่วยที่รุนแรงและถึงแก่ชีวิตได้อย่างรวดเร็วแต่โรคที่เกิดจากไวรัสฮันตาส่วนใหญ่มีอาการทางปอดหรือไตที่ชัดเจนซึ่งไม่ปรากฏในบันทึกเกี่ยวกับโรคเหงื่อออก นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าโรคเหงื่อออกอาจไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคชนิดเดียวแต่อาจเป็นผลมาจากการรวมกันของปัจจัยหลายอย่างเช่นสภาพแวดล้อมสุขอนามัยและโรคอื่นๆที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนั้น ทฤษฎีเรื่องแหล่งน้ำปนเปื้อนยังคงได้รับการพิจารณาอย่างจริงจังหากมีสารพิษร้ายแรงปนเปื้อนในแหล่งน้ำดื่มก็อาจอธิบายความรวดเร็วของอาการและการไม่ได้รับภูมิคุ้มกันได้อย่างไรก็ตามการแพร่กระจายของโรคไปยังพื้นที่ต่างๆในยุโรปยังคงเป็นข้อโต้แย้งที่สำคัญ ความจริงที่ว่าเด็กและคนชราไม่ค่อยติดเชื้อโรคเหงื่อออกก็เป็นปริศนาที่ท้าทายทุกทฤษฎีโดยทั่วไปโรคระบาดมักจะส่งผลกระทบต่อกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอมากที่สุดการที่โรคเหงื่อออกเลือกที่จะฆ่าชีวิตคนหนุ่มสาวและคนที่มีฐานะดีนั้นเป็นสิ่งที่ผิดปกติอย่างยิ่ง นักประวัติศาสตร์บางคนเสนอว่าโรคเหงื่อออกอาจเป็นโรคที่จำเพาะเจาะจงกับภูมิภาค หรือช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้น ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม หรือวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้คนในอังกฤษในศตวรรษที่ สิบหก อาจมีส่วนทำให้พวกเขาอ่อนแอต่อโรคนี้เป็นพิเศษ การขาดข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยในเวลานั้นทำให้การระบุสาเหตุที่แท้จริงของโรคเหงื่อออกเป็นเรื่องยากอย่างยิ่งแพทย์ในสมัยนั้น พึ่งพาการสังเกตอาการและบันทึกทางคลินิกเป็นหลัก โดยไม่มีเครื่องมือหรือความรู้เกี่ยวกับจุลินทรีย์และไวรัส ความหวาดกลัวและความไม่แน่นอนที่รายล้อมโรคเหงื่อออกยังส่งผลกระทบต่อสังคมในยุคนั้นอย่างมากผู้คนใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวงเกรงกลัวว่าจะล้มป่วยและเสียชีวิตอย่างกระทันหันความเชื่อทางศาสนาและไสยศาสตร์ก็เข้ามามีบทบาทในการอธิบายโรคระบาดนี้บางคนเชื่อว่าเป็นการลงโทษจากพระเจ้าในขณะที่บางคนโทษแม่มดหรือพลังชั่วร้ายอื่นๆ มาตรการป้องกันที่เข้มงวดของพระเจ้าเฮนรีที่แปดแสดงให้เห็นถึงความตระหนักถึงความอันตรายของโรค แม้ว่าวิธีการของพระองค์จะรุนแรงและอาจดูเหมือนหวาดระแวง แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสิ้นหวังในการควบคุมโรคระบาดที่ไม่ทราบสาเหตุ นี้ การหายตัวไปอย่างกระทันหันของโรคเหงื่อออกก็เป็นอีกหนึ่งปริศนาที่น่าฉงนทำไมโรคที่เคยฆ่าชีวิตผู้คนมากมายถึงหายไปโดยไม่มีร่องรอย บางทีการเปลี่ยนแปลงทางสภาพแวดล้อมภูมิคุ้มกันของประชากร หรือแม้แต่การกลายพันธุ์ของเชื้อโรคอาจมีส่วนทำให้โรคนี้ยุติการระบาดไปเอง เรื่องราวของตระกูลแบรนดอนที่ต้องสูญเสียทายาทชายไปถึงสองคนภายในวันเดียว เป็นตัวอย่างที่น่าเศร้าของผลกระทบที่ร้ายแรงของโรคเหงื่อออกต่อชนชั้นสูงในอังกฤษการล่มสลายของสายเลือดหลักของตระกูลที่มีอำนาจเช่นนี้สร้างความตกตะลึงและความกังวลไปทั่วราชสำนัก ความล้มเหลวในการระบุสาเหตุที่แท้จริงของโรคเหงื่อออกยังคงเป็นบทเรียนที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของการแพทย์มันเน้นย้ำถึงความสำคัญของการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ การทำความเข้าใจกลไกการเกิดโรค และการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อต่อสู้กับโรคระบาดในอนาคต แม้ว่าตัวตนที่แท้จริงของโรคเหงื่อออกจะยังคงเป็นความลับแต่ผลกระทบที่มันทิ้งไว้ในประวัติศาสตร์อังกฤษและยุโรปนั้นไม่อาจปฏิเสธได้มันเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของมนุษย์ต่อโรคระบาดและความจำเป็นในการเตรียมพร้อมและร่วมมือกันเพื่อเผชิญหน้ากับภัยคุกคามทางสุขภาพที่ไม่คาดฝัน การศึกษาโรคเหงื่อออกยังคงดำเนินต่อไปในปัจจุบันโดยนักวิทยาศาสตร์หวังว่าเทคโนโลยีใหม่ๆและความรู้ที่ก้าวหน้าขึ้นอาจช่วยไขปริศนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโรคระบาดร้ายแรงที่หายสาบสูญไปนี้ได้บางทีในอนาคตเราอาจจะสามารถเข้าใจกลไกที่ทำให้โรคเหงื่อออกรุนแรงและรวดเร็วได้อย่างถ่องแท้และอาจค้นพบว่าทำไมมันถึงหายไปอย่าง ลึกลับ เรื่องราวของโรคเหงื่อออกจึงไม่ใช่แค่บันทึกทางประวัติศาสตร์ของโรคระบาดที่น่ากลัวเท่านั้นแต่ยังเป็นบทเรียนเกี่ยวกับความไม่แน่นอนของธรรมชาติความสำคัญของการแสวงหาความรู้และความมุ่งมั่นของมนุษย์ในการเอาชนะโรคร้าย หลายปีผ่านไปความลึกลับของโรคเหงื่อออกยังคงปกคลุมวงการวิทยาศาสตร์และการแพทย์แม้จะมีความพยายามมากมายในการสืบสวนและวิเคราะห์บันทึกทางประวัติศาสตร์และอาการของผู้ป่วยแต่สาเหตุที่แท้จริงของโรคนี้ก็ยังคงไม่สามารถระบุได้อย่าง แน่ชัด ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีชีวภาพและพันธุศาสตร์นักวิจัยได้หันกลับมาพิจารณาโรคเหงื่อออกอีกครั้ง โดยหวังว่าการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ จากซากศพในยุคนั้น หรือการศึกษาตัวอย่างดินและสภาพแวดล้อมอาจเผยร่องรอยของเชื้อโรคหรือสารพิษที่ เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญคือการขาดตัวอย่างทางชีวภาพที่ได้รับการเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีจากผู้ป่วยโรคเหงื่อออกในศตวรรษที่ สิบหก การเสื่อมสลายของสารอินทรีย์ตามกาลเวลาทำให้การสกัด ดี เอ็น เอ ที่สมบูรณ์เป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง ถึงกระนั้นนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มยังคงมุ่งมั่นในการค้นหาคำตอบพวกเขาได้เปรียบเทียบอาการของโรคเหงื่อออกกับโรคอุบัติใหม่และโรคติดต่อที่ไม่ทราบสาเหตุในปัจจุบัน โดยหวังว่าจะพบความเชื่อมโยงหรือความคล้ายคลึงที่อาจนำไปสู่การไขปริศนาในอดีต หนึ่งในแนวทางที่น่าสนใจคือการศึกษาปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในศตวรรษที่ สิบหก การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิความชื้นหรือการปรากฏตัวของสารพิษตามธรรมชาติบางชนิดอาจมีส่วนทำให้เกิดโรคระบาดที่แปลกประหลาดเช่นโรคเหงื่อออก นอกจากนี้นักประวัติศาสตร์สังคมและนักมานุษยวิทยาก็ได้นำเสนอมุมมองที่แตกต่างออกไปพวกเขาพิจารณาว่าความเครียดทางสังคมความอดอยากหรือภาวะโภชนาการที่ไม่ดีในยุคนั้นอาจทำให้ประชากรอ่อนแอต่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆรวมถึงโรคเหงื่อออกด้วย ทฤษฎีที่น่าตกใจที่สุดเสนอว่าโรคเหงื่อออกอาจไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคหรือสารพิษภายนอกร่างกายเลยแต่อาจเป็นผลมาจากภาวะทางจิตใจหรือความผิดปกติทางระบบประสาทที่แพร่กระจายในวงกว้างความหวาดกลัวและความวิตกกังวลที่รายล้อมโรคระบาดอาจกระตุ้นให้เกิดอาการทางกายภาพที่คล้ายคลึงกันในหมู่ผู้คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความเชื่อทางไสยศาสตร์ ถึงแม้ทฤษฎีนี้จะดูสุดโต่งแต่ก็สามารถอธิบายข้อสงสัยบางประการได้เช่นการหายตัวไปอย่างกระทันหันของโรคและการที่มันเลือกที่จะส่งผลกระทบต่อกลุ่มคนบางกลุ่มมากกว่ากลุ่มอื่นอย่างไรก็ตามทฤษฎีนี้ยังขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่นมา สนับสนุน การขาดข้อสรุปที่ชัดเจนเกี่ยวกับโรคเหงื่อออกทำให้มันยังคงเป็นปริศนาที่น่าฉงนและดึงดูดความสนใจของผู้คนต่อไปเรื่องราวของโรคระบาดที่รวดเร็วและร้ายแรงซึ่งหายสาบสูญไปอย่างลึกลับยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงขีดจำกัดของความรู้ทางการแพทย์ในอดีตและความซับซ้อนของปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์สุขภาพและสิ่งแวดล้อม บางทีกุญแจสำคัญในการไขปริศนาโรคเหงื่อออกอาจไม่ได้อยู่ที่การค้นหาเชื้อโรคหรือสารพิษที่เฉพาะเจาะจงแต่อาจอยู่ที่การทำความเข้าใจบริบททางสังคมวัฒนธรรมและจิตวิทยาของผู้คนในศตวรรษที่ สิบหก อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เรื่องราวของพระเจ้าเฮนรีที่ แปด และมาตรการป้องกันที่เข้มงวดของพระองค์อาจไม่ได้เป็นเพียงการกระทำของผู้ที่หวาดระแวงแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความตระหนักถึงอำนาจของจิตใจและความเชื่อในการส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย การล่มสลายของตระกูลแบรนดอนอย่างรวดเร็วอาจไม่ได้เป็นเพียงผลลัพธ์ของการติดเชื้อทางกายภาพเท่านั้นแต่อาจเกี่ยวข้องกับความเครียดและความหวาดกลัวที่ถาโถมเข้ามาในสังคมชั้นสูงในเวลานั้นด้วย ในที่สุดโรคเหงื่อออกก็ยังคงเป็นเงาที่เลือนรางในหน้าประวัติศาสตร์เป็นปริศนาที่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโรคระบาดและสุขภาพของมนุษย์แม้ว่าเราอาจจะไม่มีวันค้นพบสาเหตุที่แท้จริงของมันแต่การศึกษาโรคเหงื่อออกยังคงให้บทเรียนที่มีค่าเกี่ยวกับความเปราะบางของชีวิตและความสำคัญของการแสวงหาความรู้อย่างไม่หยุดยั้ง เรื่องราวของโรคเหงื่อออกจึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของความตายและความหวาดกลัว แต่ยังเป็นเรื่องราวของความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ความมุ่งมั่นในการไขปริศนาและความพยายามที่จะเข้าใจโลกที่เราอาศัยอยู่แม้ว่าบางครั้งความจริงอาจจะซับซ้อนและหลีกเลี่ยงการเปิดเผย ก็ตาม